ในวันที่พระเจ้าได้เนรมิตสร้างโลกแล้วจากนั้นพระเจ้าก็สร้างคนขึ้นมาเป็นผู้ชายก่อนจากดิน และก็ได้ให้ลมหายใจ กับผู้ชายนั้น และก็ทำให้ผู้ชายยังชีวิตขึ้นมา หลังจากนั้นก็ได้ให้ผู้ชายคนนั้นเข้าไปอยู่ในสวนที่สวยงามมากคือสวนเอเดนและในสวนนี้ก็ยังต้นไม้ที่พิเศษมากอยู่สองชนิดคือต้นไม้แห่งชีวิตนิรันดร์ กับต้นไม้โลดีโลชัวต้นไม้ชีวิตนิรันดร์เป็นต้นไม้ที่ถ้ากินเข้าไปแล้วทำให้ยังชีวิตนิรันดร์และอีกต้นหนึ่งคือต้นไม้โลดีโลชัว พระเจ้าบอกว่าต้นนี้ถ้ากินเข้าไปก็ทำให้ตายตายในที่นี้ก็คือตายไฟวิญญาณ และตายไฟร่างกาย พระเจ้าสั่งกับผู้ชายนี่ว่าห้ามกินลูกไม้จากต้นไม้โลดีโลชัว ต่อมา พระเจ้าเห็นว่าไม่สมควรที่ผู้ชายคนนี้จะอยู่คนเดียว พระเจ้าได้สร้างสัตว์ขึ้นมาให้ผู้ชายตั้งชื่อ ผู้ชายคนนี้ก็ได้ตั้งชื่อสัตว์ แต่ว่าก็ไม่เห็นว่าสัตว์ตัวไหนที่อีเหมาะสมกับตัวเอง พระเจ้ารู้แล้ว พระเจ้าก็ได้ให้ผู้ชายคนเนี้ยนอนหลับ และดึงซี่โครงออกมาซี่หนึ่ง และทำให้ร่างกายเขากลับเป็นปกติเหมือนเดิม และซี่โครงที่ดึงออกมา พระเจ้าก็ได้สร้างเป็นผู้หญิง และหลังจากนั้นพระเจ้าก็ได้ นำผู้หญิงที่พระเจ้าสร้างเนี่ยมาให้ผู้ชายนี่แล พอผู้ชายคนนี้เห็นผู้หญิงก็แรงออกไปว่าเธอเป็นคนเหมือนฉันเลย และเขาทั้งสองคนก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแต่ไม่อายกัน หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็ได้ตั้งชื่อผู้หญิงคนนี้ว่าเอวา และตัวเขาก็ชื่อว่าอาดัม